Baseball ฉบับเข้าใจง่าย Baseball จะมีผู้เล่น 9 คนแบ่งเป็นทีมรุกและทีมรับจะเล่นกัน 9 อินนิ่ง ใน 1 อินนิ่งทั้ง 2 ทีมจะได้เล่นทั้งรุกและรับ และคำถามคือมันจะสลับกันบุกกันรับตอนไหน ถ้าเกิดทีมรุกเอา3คน จะเปลี่ยนทีมรับฝ่ายตรงข้ามมาเป็นทีมรุกแทน แล้วการจบ 1 อินนิ่งล่ะ สมมุติทีม A ได้เป็นฝ่ายบุกก่อน แล้วผู้เล่นโดนเอาไป 3 คน ทีม B ก็จะมาเป็นฝ่ายรุกแทน แล้วเมื่อไหร่ที่ทีม B ผู้เล่นเอาถึง 3 คน นั่นจะถือว่าเป็นการจบ 1 อินนิ่ง เราจะสลับกันรุกกันรับไปแบบนี้ 9 อินนิ่ง ทีมไหนคะแนนนำหลังจบในอินนิ่งที่ 9 จะชนะไป แต่ถ้าดันเสมอจะเล่นต่ออินนิ่งที่ 10 และถ้าเสมออีกก็จะต่อไปอินนิ่ง 11 อินนิ่ง 12 จนกว่าจะหาทีมนำหลังจบอินนิ่งนั้นได้ เอาละครับ ต่อไปนี้ตั้งใจฟังกันนิดหนึ่ง ผมจะมาพูดถึงบทบาททีมรับและทีมรุกมีหน้าที่อะไร เราจะไปเริ่มกันที่ทีมรับกันก่อนเลย ทีมรับก็คือทีมที่ขว้างบอล คอยรับบอลที่ทีมรุกตีมา และพยายามทำยังไงก็ได้ให้ทีมรุกเอา3คน เพื่อหยุดการทำแต้มของฝ่ายตรงข้าม และการทำให้ผู้เล่นทีมรุกเอาเนี่ยมันทำยังไง จะมีหลักๆอยู่ด้วยกัน3วิธีที่ทีมรับจะสามารถทำให้ทีมรุกเอาได้ วิธีที่ 1 การทำ strike out ทีมรับจะมีผู้เล่นที่คอยขว้างบอลเรียกว่า pitcher pitcher ต้องขว้างบอลให้เข้าเขต strike zone โดยที่ไม่ให้ทีมรุกสามารถตีได้ แบบนั้นเราจะเรียกว่า strike ถ้าทำ strike ได้ 3 ครั้งผู้เล่นทีมรุกที่ตี ตอนนั้นจะต้องเอาทันที เราเลยเรียกว่า strike out แต่การทำ strike ไม่จำเป็นต้องขว้างเข้าเขต strike zone เสมอไป ถ้าเกิดว่า pitcher ขว้างบอลออกนอกเขต strike แล้วผู้เล่นทีมรุกคนนั้นดันตี แต่ตีไม่โดน แบบนั้นก็จะได้ strike เหมือนกัน แต่ในทางกลับกันถ้าหาก pitcher ไม่ขว้างลูกเข้าเขต strike แล้วผู้เล่นทีมรุกดันรู้ แล้วเลือกที่จะไม่ตี แบบนั้นเราจะเรียกว่าบอลถ้าหากเกิดบอล4ครั้ง ทีมรุกจะสามารถเดินไปเบสหนึ่งแบบฟรีๆ วิธีที่ 2 ในการทำเอาก็คือ fly out fly out คือการรับลูกกลางอากาศ เมื่อผู้เล่นทีมรุกตีบอลลอยมาแล้วผู้เล่นทีมรับสามารถรับบอลก่อนที่บอลลูกนั้นจะตกพื้นได้ แบบนั้นผู้เล่นที่ตีจะต้องเอาทันที วิธีที่ 3 การเอาที่เบส โดยจะแบ่งเป็น 2 อย่างหลักๆ คือการ tag out tag out คือการที่ผู้เล่นทีมรับที่อยู่ในสนามรับบอลแล้วเอาถุงมือที่รับบอลนั้นแตะตัวผู้เล่นทีมรุกที่กำลังจะวิ่งมาเบส แต่ยังไม่ถึงเบส แบบนั้นผู้เล่นทีมรุกคนนั้นจะต้องเอาทันที และอย่างที่ 2 force out คือการที่ผู้เล่นทีมรับรับบอลได้แล้ว ไม่ต้องแตะตัวผู้เล่น แต่ใช้เท้าไปเหยียบเบสแทน ก่อนที่ผู้เล่นทีมรุกคนนั้นจะวิ่งมาถึง แบบนั้นผู้เล่นทีมรุกก็จะเอาจริงๆต้องอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าทำไมถึงแบ่งเป็น2อย่างแบบนี้ แต่ผมกลัวทุกคนงง เอาเป็นว่ารู้แค่นี้ก่อน นี่แหละครับคือหน้าที่หลักๆของทีมรับ มันก็คือการทำให้ผู้เล่นทีมรุกเอาให้ได้ 3 คนนั่นเอง เพื่อที่จะไม่ให้ทีมรุกทำแต้ม เราไปกันต่อที่หน้าที่ของทีมรุกหรือคนตีลูก หรือที่เราเรียกว่า batter จริงๆ ผู้เล่นทีมรุกนี่ก็มาจากผู้เล่นทีมรับนั่นแหละครับ โดยจะมีตัวจริงอยู่ 9 คนเรียงกันไว้เลยว่าใครจะตีไม้ไหน ไม้ 1 2 3 4 เมื่อแข่งแล้วจะสลับกันไม่ได้ ทีมรุกมีหน้าที่ตีบอลให้ทีมรับรับไม่ได้ และวิ่งทำแต้ม วิธีทำแต้มของฝ่ายทีมรุก ผู้เล่นจะต้องวิ่งแต่เบส1เบส2เบส3และเบสสุดท้าย โดยเบสสุดท้ายนี้เราจะเรียกว่า home ถ้าผู้เล่นทีมรุกสามารถทำได้จะได้ 1 แต้ม ผู้เล่น 1 คนต่อ 1 แต้ม แล้วคำถามก็คือเบสมันคืออะไร เบสก็คือพื้นที่สีขาวๆสี่เหลี่ยมที่จะมีอยู่ 4 อัน โดยหน้าที่ของทีมรุกก็คือต้องวิ่งไปแตะเบสก่อนที่ผู้เล่นฝ่ายรับจะ save เบส ถ้าผู้เล่นทีมรุกดันวิ่งไปไม่ทัน แล้วโดนผู้เล่นทีมรับเอาถุงมือที่รับบอลมาแตะ ผู้เล่นทีมรุกก็ต้องเอา แต่ถ้าสามารถไปแตะก่อนผู้เล่นทีมรับได้ ผู้เล่นทีมรุกก็จะไม่เอา แล้วก็รอเพื่อนขึ้นมาตี ถ้าเพื่อนตีได้เราก็ต้องวิ่งไปเบสหน้า วิ่งไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงโฮมเพื่อทำคะแนน แล้วอีกคำหนึ่งที่ผมว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินโฮมรัน โฮมรันก็คือการที่ผู้เล่นทีมรุกตีบอลลอยออกนอกสนามได้ แบบนั้นก็จะได้สิทธิ์วิ่งแบบชิวๆ ถ้ามีเพื่อนอยู่เบสไหนก็สามารถวิ่งเข้าโฮมได้เลย การทำโฮมรันเป็นการการันตีว่าได้แต้มแน่นอน สรุปง่ายๆสำหรับหน้าที่ของทีมรุกก็คือต้องตีบอลยังไงให้ทีมรับรับไม่ได้นั่นแหละครับ พยายามวิ่งให้ถึงโฮมก่อนที่จะโดนทีมรับเก็บบอลแล้วมา save เบสก่อน นี่แหละครับหน้าที่หลักๆของทีมรุก และความสนุกของ Baseball มาอยู่ที่ไหนกันสำหรับผมนะครับ มันคือการดวลกันระหว่าง pitcher กับ batter คนตีก็มีหน้าที่อ่านให้ออกครับว่า pitcher จะขว้างลูกแบบไหน แต่ว่า pitcher ไม่ได้เล่นคนเดียวอยู่บนสนาม ยังมีเพื่อนร่วมทีมอีก 8 คน pitcher ไม่จำเป็นต้องขว้างแรง ไม่จำเป็นต้องขว้าง strike ทุกรอบ แค่ขว้างยังไงก็ได้ให้คนตีตีลำบากที่สุด และทำให้ผู้เล่นทีมรุกเอาให้ได้สำหรับผมมันสนุกตรงนี้แหละครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับ Baseball ฉบับเข้าใจง่าย ไม่รู้ว่าจะเข้าใจกันหรือเปล่า แต่ผมหวังว่าคลิปนี้จะทำให้คุณดู Baseball สนุกขึ้น